พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมาก็อยู่กับเขาวกับน้ำเด้อบัดที่นี่ อยู่ตรงไงทงหน้ามาพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สะพวงกับสิลงไป เลาะอ่าทงไงทงหน้าแล้วก็เลาะใส่ปุ๋ยอยู่ให้หน้า อยู่อ่าก็เข่าเฮานี่แหละเนาะพี่น้อง เลาะใส่ปุ๋ยก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ กราบทักทายสบายดีสวัสดียามมื้อเช้าเด้อเพื่อนพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะ มื้อนี้ก็สิไปกับหลานชายอ้าวย่างก่อนตัวเซน ตัวเซนเอ้ยสบายดีป้าลุงเน่สบายดีแน่ได ฮะ โอ้ยให้งามๆเนี่ยกว่าหลานชายกันเนาะอ่ะไปย่างย่างใช่ไป พาย่างใช่ปะหัดเช่นวานทางไหนเนาะ ว่าย่างไปรถนี่บ่ย่านก็ย่างบางอย่าง
อย่าไปหาก่อน
โดยเช่นสิเห็นอยู่บ่เข่าถ่วมบ่เนี่ย อ่ะย่างย่างผู้ปะหัดลงห้วยผู้ ไปย่างย่าง
ลงหัวรถกันอ่ะ
โดย ไปบ้านปุ๋ยกับหลานชายกับป้าเนาะมื้อนี้เนาะพากันลงมาบ้านปุ๋ยใส่ข้าวใส่ให้หน้าก่อนเด้อบัดทีนี้ ข้าวนาก็ออกหมดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ทางนี้ก็จะอาจจะเป็นข้าวกลางเนาะ กำลังมานพ่อพี่น้องเอ้ย ส่วนข้าวดอออกหมดแล้ว ไปย่างย่างย่าง ย่างย่าง ห่านห่านห่านมากันแล้วนะเชล ข้าวหน้าบ่งามปีเนาะ พากันเอาปุ๋ยมาใส่ข้าวก่อนเด้อ อืม ไปย่างไปย่างย่าง
จ้า
มังหญ้าใช้
นี่
ปักตัวเชนบ่น่ะ อืมมังหญ้าเพิ่นว่า ไปหญ้ามันดอกมังหญ้านะ <laughs> มังหญ้าปักคนดูเฮ้ยว่า คนดูคนมันเลยมังหญ้าก็ปักเลย ไปย่างบ่มีแล้วมังหญ้านะเบิดแล้วบัด ว่านอยู่ไสก็
ห้าฮักน่ะ
โดยพนันประหารไปย่างย่าง
เอาดูไก่ข้างใน
โอ้ยอยู่ไกลแท้เนาะประหัดนี่นะสิ
ถ้าไปไกลจะ มาเที่ยวตอนนี้
โดย โดย
เหลือ
พี่ย่างมาทางนี้ นี่ก็คือปุ๋ยเนาะพี่น้องปุ๋ยจะมาใส่ข้าว ใส่กกข้าวในหน้าเนี่ยพี่น้องเอ้ย ทั้งเอื้อยสะพวงกับวานทั้งนั้นเนาะสะพวงกับสมาวานทั้งนี้พี่น้องเอ้ย มากับตัวเส้นหลานชายคือเก่า
งานเลย
โดยกะทักทายสบายดีสวัสดีอีกเทื่อเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่ตรงไหนตรงหน้าเนาะก็สิเอาปุ๋ยมาหว่านใส่หน้ามาหว่านใส่ข้าวไว้พ่อพี่น้องเอ้ย ให้ข้าวงามเนาะ ซื้อปุ๋ยมาหว่านนี่พ่อพี่น้องเอ้ย ปุ๋ยกับแพงพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ พันปลายพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ ตกเป็นเงินกี่กับผู้ใดเจ็ดแสนแปดแสนเนาะเงินบาทกับพัน พันอ่าพันหนึ่งกับอ่าสี่สิบบาทพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ อยู่ตรงไหนตรงหน้าพ่อพี่น้องเอ้ย มาหว่านปุ๋ยพ่อพี่น้องเอ้ย ผู้ทั้งเอ่ยกับบ้านอยู่ทางนั้นเนาะ บ้านปุ๋ยอยู่ให้อยู่หน้า มันเบื่อมันเบื่อปุ๋ยสารเคมี
เพื่อนตัวนี้
อยากเบิ่งก็เบิ่งแล้วแล้วเฮ้ย
เอาไป
ว่านปุ๋ยใส่เข่าใส่หน้าก่อนเด้อเพื่อนพี่น้องเอ้ย ว่านไปยายไปเนาะ ปุ๋ยสอบเดียวเบิดทง
นอนเมื่อเมื่ออย่าให้
เบื่อเบื่อจะบายพี่น่ะปุ๋ยพี่
มันจะเพิ่งว่า
ปุ๋ยสารเคมีเอามาเอามา มีบ้านให้นี่
มาตัด ตัดนะ
<laughs> นักแล้วอ่ะ อย่าจับอย่าจับอย่าจับเบื่อ
ช่างเจ้าของมือ
เบื่ออย่าไปอย่าไปเหมือนไปหาหวานปุ๋ยอยู่นี่ ห่านมาให้ยังหมาหน่อยเอาให้ยังบ่ หมาหน่อยใช่น่ะคือได้ยินเสียงจำจำมาบ่เห็นหมาหน่อยใช่เลย พูดใช่หมาหน่อยนะ ฮั่น จำจำมาบ่เห็นหมาน้อยโอ้ยหมาน้อยรีตัวเช่นเลย
หาวันไหนก็
<laughs> ไปหาให้ยัง บ้านปุ๋ยพาพี่น้องเอ้ย
ว่างอยากมา
โอ้หมานี่ตัวเช่นบ่
งามอยู่ว่า
งามแล้ววะ แดงซีกอยู่ใช่ไหมงาม ได้หายาหายใหญ่ฮัดชนนะนะ ชนในข้างหน้าน่ะแดงแสกอยู่ งามกับบ้านให้อ่ามันตึงนะ เม็ดตึง เม็ดห่วงโต้นเนาะเสเนาะ
เล่น
เจ๊เบิ่งมานี่พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่ ไป หากสิมาเห็นแสงแดดไปพี่น้องเอ้ยเป็นทิศแต่น้องบ่ได้เห็นแสงแดดกล้าแบบนี้ไปพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลง ตะเวนก็สิตกดินแล้วไปพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งมาชม เขาในนาสาวพวงเด้อยามแลงไปพี่น้องเอ้ย ข้าวดอออกหมากมาแล้วเนาะพี่น้อง เด็ดจางปางเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ได้เห็นแดดเห็นตะเวนกระไดเลยเนาะเป็นทิศเลย เขาในหน้าก็อาพวก เดดส่งสามมือก็เริ่มเริ่มเรืองได้พ่อพี่น้องเอ้ยเขานาสะพวง ออกบดเลยเนาะข้าวดอเนาะพ่อป้ามาหับมาส้มเขานาสะพวงเด้อพี่น้องเอ้ยข้าวดอปีนี้ งามขนาดเลยปีนี้ งามกว่าเขางั้นอีกพ่อพี่น้องข้าวดอสะพวงพวเป็นโงนเป็นโงนอยู่เนาะออกหมากออกห่วงหมดแล้ว พวงชิมาพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะชม บรรยากาศน้ำแรงอยู่ทงไห่ทงนาเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ดังจากที่ว่าฝนตกดินเนาะกับบ่ได้มาเลาะเขาในนาพ่อพี่น้องเอ้ย มาบัดนี้นะอ้าพ่อพี่น้องผักขะแยงกะ มีแต่ต้นงามๆพ่อพี่น้องเอ้ยนี่ เอาผักขะแยงเมื่ออ่า เมื่อตากแห้งไว้เนาะพ่อพี่น้องบัดแกงหน่อไม้ยามแลงเนาะ ยามยามมันอึดเผื่อพี่น้องเอ้ย เดือน เดือนสองเดือนสามเพื่อนเนาะผักขะแยงอึด เมื่อตากแห้งไว้แกงหน่อไม้ถงยามแลงพ่อพี่น้อง มาหับส้มข้าวดอน่าสะพวงเด้อพี่น้องเอ้ยตาอ่อนซ้อน ข้าวนาปีนี้ ออกผลผลิตดีขนาดเลยเนาะ ถือว่าปีนี้ฝนตกดีเนาะ ฤดูดีฝนตก ค่อนข้าง ดีขนาดฝน ฝนตกตลอดเลยปีนี้ ถือว่าดีฝนตกปีนี้ก็เข้าในนาก็งามพ่อพี่น้องเอ้ยปกติแถวโน้นนาสะพวงนี่หญ้าท่วมเนาะ จนที่บ่เห็นกกเขามาปีนี้นะบ่มีหัดหญ้าพ่อพี่น้องตาอ่อนซ้อนมีแต่เขาล้วนๆเลยนี่ ออกมาออกห่วงหมดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย ออกมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยข้าวดอเนาะ ออกมาหมดแล้วข้าวดอนาสะพวง ออกมาแล้วพ่อพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ข้าวดอเนาะข้าวดอก็ชื่อว่าข้าวอา ข้าวอาพ่นงามเนาะหลายคนก็จะเอิ้นว่าข้าวปากเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย ข้าวโทรโคงอะไรเนาะเพราะว่า เป็นข้าวรัดเนาะ เพิ่นอ่า ลงมาหาพี่น้องเอ้ยเพิ่นเอาลง เพิ่งเอาลงมาโฆษณาอยู่วัดเนาะผู้ใดอยากได้เพิ่นก็ ให้ลงไปเอาประมาณอย่างพ่อพี่น้องเอ้ยสาวพวงก็ หลายปีสาวพวงก็ลืมเลยเนาะเขาเนี่ยเขา หลายคนหลายเอิ้นพ่อพี่น้องเอ้ย เขาโทรโคงมันก็เอิ้นว่าเขาโพนงามเนาะ เป็นยังจะเอิ้นว่าเขาโทรโคง ก็อาก็อาเพิ่นเอาลงจำหน่ายอยู่วัดเนาะพี่น้องแล้วก็ เพิ่นโฆษณาอยู่ในวัดเนาะพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากได้เนาะเขาพันงาม กะลงไปเอาน้ำเพิ่นเนาะพี่น้องอยู่ในวัดเนาะ เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าเขาปากเลอพี่น้องเอ้ย ก็หลายปีแล้วสะพวงเอาเนี่ย สี่ห้าปีแล้วเนาะ เอามาใส่นาน ก็ถือว่างามอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ ปึงเนี่ยพี่น้องตาอ่อนซ่อนเขา เขาในหน้าพอ เสียที่แต่ว่าฝนตกดีโซนะมันก็เลยเฮ็ดให้เขาเฮาน่ะ บ่สมบูรณ์เนาะบางบางเม็ดกะแลบบางเม็ดกะ อ่าเป็นเป็นแมงดำๆแบบนี้พี่น้องเอ้ย แมงดำๆเนาะแบบนี้เนาะ มันดำแมงพี่น้อง ฝนตกดีตลอด อ้าวห่วงนี่ผมพี่น้องเลย จนแดงเลยที่สุกเลยห่วงนี่เนาะ อืม บรรยากาศยามแลงโอ้พ่อพี่น้องเลย ท้องฟ้าแจ่มใสแล้วบัดทีนี้เนาะ บรรยากาศดีขนาดแล้วบัดนี้พ่อพี่น้องเลย ผักขะแยงตาสะออนพ่อพี่น้องพวก สะพวกเอาผักขะแยงก่อน เอามาไว้แกงหน่อไม้ ยามแรงก่อนพ่อพี่น้องเลย หอมเลยพ่อพี่น้องป้าผักขะแยงพ่อพี่น้องตาสะออนซ้อน ดมมือก็หอมมีแห้งขนาดเลยเนาะ ต้นผักขะแยงก็งามยาวก็ยาวพ่อพี่น้องเลย งามจังพ่อพี่น้อง ตาสะออนแกงหน่อไม้เนาะหอมตะตัว แกงหน่อไม้ไล่ไปพี่น้องเลย ผักขะแยงพ่อพี่น้อง ผักขะแยงอ่อน งามๆเลยพ่อ ไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเลย แกงหน่อไม้ยามแรก เดือนสองเดือนสาม มึงเนี่ยพี่น้องตาอ่อนซ้อนขาวหน้าสะพวง โอ้ออกมาแล้วพี่น้องเลย จะได้ก็ได้เกี่ยวเข่าอีกแล้วเนาะ ได้เก็บเกี่ยวเข่าหน้าปีเขาแล้วพี่น้องเลย มาหงชุกไปพี่น้องเอ้ยบางเนี่ย <laughs> เดืองอองตองอยู่เนาะอ้า พอดีกินไปพี่น้องเอ้ยหงชุก โอ้หมักบวบกะ ตั้งแต่ปลูกตั้งแต่ยามแล้งจนฮอดปัจจุบันนี่ก็ยังได้กินบ่แม่พ่อพี่น้องเอ้ย ปลูกตั้งแต่ เดือน เดือนอ่าเดือนสามกับเดือนสี่เนาะจนปัจจุบันจะได้กิน มาส้มต้นมะพร้าวนะสะพวง สะพวงปลูกไว้พี่น้องเอ้ย สี่ปีแล้วมั้งนี่ ข่าวสี่ห้าปีแล้วพี่น้องเอ้ยสะพวงจำไม่ได้ ต้นละร้อยเนาะสะพวงซื้อมา ติดเสยไปพี่น้องเลย สิประมาณนี้ บรรยากาศน้ำแดงเนาะพี่น้องเอ้ยภูเขาหน้ากะ ออกห่วงมาแล้ว พาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะส้ม เขาในนาปีนี่เขาดอป้า ถ่วมหัวถ่วมหัวพี่น้องเอ้ยเพียงเอวเนาะ ถ่วมหัวตัวเช่น <laughs> เพียงเอวสะโพกพี่น้องเอ้ยเขาหน้าปี โอ้ป้าจ้ะ งามสะพพี่น้องเอ้ย ผักขะแยงกามีแต่ต้นงามๆเนาะผักขะแยงกามึงนี่ อืม ย่างกายหอมตัวๆพี่น้องเอ้ย โอ้มึงในเขานะพี่น้องตาสะออน โอ้ยออกหมดแล้ว เขาออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ยมึงนี่นี่ นี่เนาะ ตาอ่อนซ้อนเด้อ เขาหน้าสะพวงออกหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เป็นต้นเป็นต้นอยู่เนาะห่วงเพิ่น บรรยากาศยามแดงค่ะพี่น้องเอ้ย พาเบื่อสะพวงแล้วค่ะพี่น้องเอ้ย สะพวงก็อยู่แต่ให้แต่หน้านี่แหละเนาะเอาคลิปไหลลงก็อยู่แต่ให้แต่หน้า ทงให้ทงหน้าค่ะพี่น้องเอ้ย เพราะสะพวงนอนหน้าเนาะ ก็เลยมีแต่คลิปอยู่ให้อยู่หน้าค่ะพี่น้องไปเชื่อว่าสะออนได้ค่ะพี่น้อง ผักขะแยง อืม มาตากแห้งไว้เนาะพี่น้องเลย มาพึ่งไว้ แกงหน่อไม้ โอ้ยแต่สะออนพี่น้องเลยไปทางใดก็เห็นแต่ผักขะแยง แต่ต้นงามๆค่ะพี่น้องเลยวันนี้ เขาหน้าปีนี้ งามพอพี่น้องเลย เสียงกบโตน บรรยากาศเดิน เดินหน้าสะโพกเองพ่อพี่น้องเอ้ย คอยคำยามแรงน่ะเนาะ สิประมาณนี้ นี่ก็คือห่างเฟือง เก็บเฟืองไว้เนาะให้งัวกิน เพไปเดี๋ยวพี่น้องเลย ห่างเหงไปเลยเนาะห่างไปเลย เพพังไปแล้ว มาเบิ่งสวนผัก หรือว่าผักบัว ผักบัวต้นหอมเลยเนาะ สะพวงปลูกกำลังงามพอดีขึ้น นี่ให้พี่น้องเลย เอาว่าฝุ่นเนาะขี้แบ่แล้วอัน ฝุ่นคอกเฮาแหละใส่ เป็นกล่อมกล่อมแล้วแม่นขี้แบ่เด้อพี่น้องเลย นี่ก็สิว่าผักหอมยังทันได้ออกพี่น้องเลย พวกทางนี้ก็เข้าหน้าสะพวงออกมาเลยพี่น้องเลย ทางนี้ก็แมนคือกันเด้อหน้าสะพวงคือกันพี่น้องเลย ต้นมะงิ้วหน้าสะพวงหลายๆพี่น้องเลย แต่ก่อนแห้งหลายก็นี่แต่ก่อนน่ะเป็นชิบกว่าต้น พี่ทางนี้ก็แมนเพราะว่าหลายปีเนาะก็เลย ตายไปน้ำไปพี่น้องเลยต้นมะงิ้วเนาะ มาเพิ่งสวนผักทางนี้กัน อืม แบ่กินไปแล้วพี่น้องเลยผักบงก็ได้ ต้นมะเขือเนาะ แบ่กินไปแล้วพี่น้องเลยนะจนมุนหมด มันเนี่ยพี่น้องเลยเข้าทางนี้ก็น่าสะพวงกันเด้อ ออกมาเลย อืม เนาะพ่อพี่น้องเลย ขาสะออนพ่อพี่น้องเข้าหน้าปิน งาม พ่อพี่น้องไปออกหมดแล้วเนาะ เขาหน้าสะพวงปีออกมาแล้ว ข้าวดอออกมาเลยพี่น้องเอ้ย ใกล้จะได้พอเกี่ยวแล้วนี่ แดด เป็นทิศสองทิศก็โอ้เหลืองได้พ่อพี่น้องเอ้ย เดือนที่ออกมานี่ก็ได้เก็บเกี่ยวแล้วเนาะ จะได้กินข้าวใหม่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแดง หลังจากที่ว่าฝนตกหลายมื้อเนาะ มาเมื่อนี้ ท้องฟ้าแจ่มใส แดดแจ๊ะแจ้นเลยพี่น้องเอ้ยบรรยากาศดีแล้วมื้อนี้ ไปทางไหนมาทางไหนกันสะดวกสบายแล้วบัดนี้ <laughs> แต่ก่อนฝนตกลิ้นเนาะไปทางไหนก็เมื่อขี้ตมไปพี่น้องเอ้ย แถงหน้าสะพวงเนาะเดินหน้าสะพวงก็สิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย พวกเขาก็ พากันออกหมดเลย คลิปนี้กับบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยพาพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี มาเลาะชม เขาในนาสะพวงออกมาแล้วเนาะ พาไปพี่น้องเลาะเบิง กกเขาเรียกว่าเขาในนาเห็นเนาะ ตาอ่อนซ้อนไปพี่น้องเอ้ยผู้ออกมาเลย ข้าวดอออกมาเลยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงเด้อคลิปนี้กับบ่มีอย่างไรพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอ่ะจากในคลิปนี้จะพ่วงกับจะขอ โจจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ไปพบไปพ่อในคลิปหน้าพุ่นแหละเนาะ สะพวงกับอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า <laughs> พอได้ไปทางใดเนาะเอาภาพวิวบรรยากาศยามแลงมาฝากพี่ฝากต้อนพ่อแม่พี่น้องนะคะไปชมกันเด้อเนาะอย่าพาเบื่อนายสะพวงเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ สะพวงก็ขอขอบคุณขอบคุณเนาะ เอฟ ซี เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจสะพวงเด้อเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปแล้วก็จะขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีเด้อพ่อพี่น้องเอ้ย